อ้าว ลูกหลาน ญาติพี่น้องผู้ใดสิรวมปัจจัยไว้ธาตุตระกูล เรียนเชิญนะครับเด้อ เรียนเชิญ เรียนเชิญ นี่คือธาตุตระกูลของปู่ย่าตายายของเฮา อยู่วัดบ้านหนองตะไก้ ต้นตระกูลของเฮาก็คือ
รูปขันโธ เวทนาขันโธ สัญญาขันโธ สังขาราขันโธ วิญญาณขันโธ ตถาคตโม รูปขันโธ ยังกิญจิ รูปัง อตีตานาคตปัจจุ
ต้นตระกูลก็คือ ปู่สอน ย่าเถิง เสนาหาร มารุ่นลูกก็คือพ่อสุ แม่หมอน พ่อชัยภูมิ
สุขุมังวา หีนังวา ปะณีตังวา ยัง ทูเรวา สันติเกวา ตถเกกัจจัง อภิสัญโยหิตวา อภิสังขิปปิตวา อะยัง วุจจติ รูปขันโธ
รุ่นลูกก็มีนคร อาจารย์สมพร เสนาหาร อันนี้ล่าสุดก็คือผู้เป็นลูกเขยของพ่อซ้อนแม่เถิง เสนาหาร คือปู่สมดี พ่อสมดี ไพศาลพงษ์นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการบรรจุธาตุ บรรจุกระดูกไว้อยู่ธาตุตระกูลนะครับ นี่น้องสลา จำบ่ได้ ไอ้จำบ่ได้คือกันว่าธาตุอันใด เพราะว่ารวมๆ
บ่แม่นอัน
กัน
บ่แม่นอันนี้
อยู่นำกันนี่แหละ อยู่นำกันเบิดนี่
แม่นๆ
น่าสิใหม่ๆ นี่แหละ น่าสิอันใหม่ๆ นี่แหละ ที่ว่าของแม่
ของพ่อเขาบ่มีโกศมาใส่จริงเนาะ
เออ แม่นบ่
นี่แหละ นี่แหละ อันนี้แหละ
แม่นบ่ ของแม่นบ่
เออ ของแม่
อ๋อ แม่หมอนนี่ได้เขียนชื่อติดไว้อยู่
นี่แหละ เขียนชื่อติดไว้ โอ้ย อ้ายน้ำเข้า เทออกบ่เนี่ย
น้ำเข้า อ่ะ
แม่นบ่ แม่นบ่ เทออกเนาะ